เอาละจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่เราก็อยู่กันในเกม Hotel Hideaway อีกแล้วนะ โอเค เอ่อ ไม่ได้เข้ามาเล่นสักพักหนึ่งเลย เลเวลยังสี่อยู่เลยเนี่ย เออ โอ้ แล้วคนก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะ ตรงนี้คนเต็มเลย ทั้งตู้สุ่ม ตู้สลับของ ตู้อะไรเยอะแยะ อ่ะ จริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะเข้ามาทำอะไรดี เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาพยายามอัพเลเวลให้ได้มากที่สุดกันนะ มาทำคงทำ quest อะไรกันนี้ชิวๆ เก๋ๆ โอเค มาเริ่มเลย นี่ตู้ ตู้สุ่ม ตู้สุ่ม อ่ะ มาเริ่มดู อ่า การสุ่มของดิฉันเลยนะคะ <laughs> ว่าจะเกลือได้ขนาดไหนนะ กินเค็ม <laughs> จริงๆชอบกินหวานนะคะ แต่ว่าก็ ก็ลองดูว่าวันนี้จะได้กินเค็มไหม อ่า เค็มที่หนึ่ง มา เราจะไปเร็วๆเลยนะ ตรงนี้เราจะเร่งเวลาเร็วๆเลย มาเริ่ม เลเวลหกแล้ว <laughs> มา มา เร็วๆเลย รีบไปต่อเลย อยากเลเวลสูงๆแล้วเนี่ย อืม ได้เซตล็อกดาวน์ครบเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเซตเกลือ <laughs> เซตหนึ่งดาว เซตชาวบ้าน อ่า ไหนดูได้รางวัลใหญ่เหรอ ขอดูหน่อยค่ะ ใหญ่แค่ไหนคะ ห้าสิบเพชร ขอบคุณค่ะ เฮ้ยกันหมุนเหรอ ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังเหลือดูโฆษณาไม่ใช่หรอ พศ เนี่ยเนี่ย เฮ้ย ได้สามดาว ในที่สุดก็ได้มากกว่าสองดาวสักที ได้กระเป๋า เฮ้ย น่ารักอยู่นะ เวทไรโบนัสด้วย อืม ปัง อ่ะ รอบสุดท้ายค่ะ รอบสุดท้าย เดินเดินเดิน อ่า เค็ม โอ้ย ได้แล้วอันเนี้ย เฮ้ย หมดแล้วอ่ะ มัน เดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นบ้างอ่ะ อ่ะ นี่เหรอ นี่เราได้ลังฟรีมาเปิดด้วยนะ มันให้ฟรีทุกวันเลยเนาะ ประจำวัน นี่ลองเปิดดู ได้อะไรเอ่ย ปุบปับปับปุบปับ จานบุญ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่เราลองไปเปลี่ยนกระเป๋ามาดู <laughs> กระเป๋าที่สุ่มได้เมื่อกี้ นี่น่ารักมากเลย โอเค เราต้องไปทำอย่างอื่นบ้างแหละ เพื่อที่จะได้อัพเลเวลเร็วๆขึ้น อ๋อ นี่เราได้รับของด้วยนะ อ่า เรียบร้อย รับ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  เมื่อกี้เราได้อะไรมา กระเป๋าเหรอ ถ้าพูดถึงกระเป๋าก็ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม อยู่ไหนวะที่เปิดกระเป๋านี่ไง นี่เปิดเลยโอ้เรามีตั้งสี่กระเป๋า มา เลือกกระเป๋าหนึ่งอัน อ่า ขวาร้ายสายดี เพราะฉะนั้นเราเลือกขวา <laughs> ตะกะไหนเนี่ย อุ้ย ได้กระเป๋าทองแล้วนะ โอกาสหนึ่งในเก้าที่จะเจอกระเป๋าคริสตัลกำลังจะมาถึง เจอไหม ปั๊ม อ่า ไม่เจอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีอีกตั้งสี่กระเป๋า โอ้ ถ้าเปิด เลือกเปิด เพิ่มได้อีก แต่ต้องเสียตังค์สี่สิบเพชร เอ้า ได้ดิ เรามีตั้งห้าร้อย อ่า ได้ธรรมดา อ่า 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 เปิดกล่องสุดท้าย อ้าว เราไม่เจอเหรอ ขอบคุณค่ะ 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 รีบค่ะ <laughs> นี่ ป้าบ อ่า กล่องธรรมดา โถ สรุปรอบนี้ไม่มีกล่องคริสตัลเลย อ่า มาเลือกอันตรงกลางบ้าง เฮ้ย กระเป๋าทอง ขอกระเป๋าคริสตัล อ่า ยัง โอเค โอเค ได้มาห้าสิบเพชรเพื่อไปเปิดกล่องเพิ่ม นะ ทางนี้ อ่า กล่อง <laughs> ทำไมไม่เป็นกล่องคริสตัล อันนี้ต้องคริสตัลแล้วนะ อ่า กล่องธรรมดา เอ้ย ไม่เป็นไร อ่ะ อีก อีก อีกนิด อีกนิด อ่ะ อ่า อ่ะ เฮ้ย ปอดทอง อ่ะ โอ้ย แต่เมื่อกี้ก็ได้ของแรอยู่นะ แร แรจริงใช่ไหม เออ แรก็แร <laughs> อ่ะ อันตรงกลาง โอ้ย เค็ม เค็มไปทั้งตัว เหมือนไม่ได้อาบน้ำ <laughs> โอ้ โอเค โอเค อ่ะ อ่ะ ได้ ได้เหรียญเพิ่มพันหนึ่ง พันห้า อ่ะ อ่ะ ขอบคุณ อ่ะ ธรรมดา หมดแล้ว อ๋อ ดูโฆษณาเพิ่ม นี่ เราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระเป๋านะ ปึ้ม โอ้ย เปิดดิ ทำไมมันไม่เปิดอ่ะ เปิด เร็ว อ๋อ โอเค ได้ ได้ ได้หมุนหนึ่งครั้งแล้วก็ได้คุกกี้ไม่ธรรมดา อ่ะ โอ้ย มีกระเป๋าทองคำอ่ะ ไม่เจอกระเป๋าคริสตัลเลยนะเนี่ย เฮ้ย กระเป๋าคริสตัลมาแล้ว ไหน เออ สองร้อยห้าสิบเพชร ไป เอาเปิด อ่า เอาเปิด อ่า ขอบคุณค่ะ หมดแล้ว อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้เราเหมือนจะได้สุ่มมาเยอะมากเลยนะ อ่ะ ไปสุ่ม เดี๋ยวเร่งเวลาแบบเร็วๆ <laughs> สุ่มแบบเร็วๆ สุ่มแบบสุ่มๆ เฮียได้มาตั้งยี่สิบห้าสุ่มเลยเห็นปะ อ่ะ สุ่มเร็วๆเลย โอ้ เซตเก๋ไก่หนึ่งดาว เราได้รางวัลแล้วนะ ห้าสิบเหรียญ ขอบคุณ ห้าสิบเพชรสิ เอาไป เฮ้ย เฮ้ย แหม่ ขอบคุณจ้ะ อืม เดินหัดชิวๆ ได้ห้าสิบเพชรเช่นกัน ไป อ่า เซตนักท่องอวกาศ ได้รางวัล หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร ขอบคุณค่ะ เออ เซตนักท่องอวกาศนี่น่าแต่งนะเนี่ย เย่สุ่มหมดแล้ว ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเกลือขนาดไหน โอ้ อันนี้มันไอ้นี่ รอยแยกมิติหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอาหน่อย เอาหน่อย หาเงินจากรอยแยกมิติเหรอ ยังไงอ่ะ เควสขึ้นเลยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ โอเค สาม สอง หนึ่ง กดเพื่อบูท ไป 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 เย้ โอ้ ได้อีกเหรอ ไม่น่าเชื่อ ก็ต้องเชื่อค่ะ <laughs> เรียบร้อย รอเก็บเหรอ ต้องรอเวลาใช่ไหม อ่า น้องหายไปแล้ว อ๋อ นี่นี่นี่น้องอยู่ตรงนี้ นี่เมื่อกี้ไปที่เมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้ อ้าว หายไปแล้วเหรอ เฮ้ย หายไปแล้ว แสดงว่ามันเลือกได้ที่เดียวหรือเปล่านะ อ่า ได้สองพันเหรียญจ้า หนึ่งจ้า อ๋อ มันเป็นที่ที่เหมาะแก่การหาเงินนะ โอเค ได้เลย อ่า ได้รับตังค์ ทำ quest เสร็จเฉย อะไรอ่ะ มีเรื่องอะไรเหรอคะคุณ Say hi อ๋อ เราไม่พิมพ์ได้ปะ <laughs> เขินอ่ะ อ่า เอ้า ข้ามขั้นเหรอ สติกเกอร์เบย อ่า เรียบร้อย เอาจุดก็ได้นี่ว่า หน้าประวัติการแชท อ๋อ นี่เขากำลังสอนให้เราพูดคุยกับชาวบ้านทั้งที่เราขี้เกียจอะนะ <laughs> ยอดเยี่ยมทีนี้คุณก็เข้าใกล้กันเป็นพ่อขุนทองที่คุณบอกไว้หนึ่งค่ะพ่อขุนทองคืออะไร ยินดีด้วยคุณผ่านหมดแล้วภารกิจประจำวัน อ๋อ นี่เราเพิ่งผ่านภารกิจแบบ ผู้เริ่มต้นเหรอ <laughs> มีของใหม่ เอ้า สินค้าใหม่เหรอ เขาขายของว่ะ <laughs> นี่อะไรใหม่เหรอคะ โห นี่เป็นแบบว่าช้อปปิ้งของแต่งบ้านวาซาน อะไรมาใหม่คะ โอ้ วอลเปเปอร์สวยมาก เอาละ มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำสัก สัก อี พี หนึ่งที่เรามาแบบว่า renovate ห้องเราอะไรอย่างงี้ป่ะ ตกแต่งห้องใหม่แบบสวยๆอะไรอย่างงี้ต้องแต่อันดับแรกต้องต้องมีตังค์ ตอนนี้มีแค่สามหมื่น เออ พูดถึง เราซื้อชุดเทเลทับบี้ได้ยังอะ ลืมแล้วมันมันอยู่ตู้ไหน มันมีหลายตู้ <laughs> มันมีเสื้อผ้าหลายตู้ใช่ไหม นี่เปล่าวะ อยู่ตู้นี้ป่ะ อยากได้ชุดเทเลทับบี้ค่ะ นี่ไง โอ้ยซื้อได้แล้วนี่แปด ซื้อเลย ว้ายได้แล้ว เออสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ ปั่นวะ ชุดปั่นมาก ดู ดูชุด <laughs> ตลกอ่ะ อุ้ยแต่คิ้วอ่ะ อยากได้คิ้วสีสีม่วงด้วยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มี quest หรือเปล่า อ๋อ dictionary อ๋อ นี่คือสติกเกอร์ที่เราเก็บเก็บสะสมได้นะ โอ้ มีอีกเยอะเลยที่เรายังเก็บไม่ได้นะ มีรางวัลความสำเร็จหรอ อ๋อ นี่ <laughs> ยังไม่ได้มาเก็บ ยังไม่ได้มาเก็บเลย หมดยัง หมดแล้วมีอันเดียว โอเค ชีวิตนี้ <laughs> ชีวิตนี้สำเร็จอะไรบ้างจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็ยังมี quest อยู่นะ ได้รับคุกกี้สามชิ้นแล้วก็ให้หมุน โอ้ คุกกี้ตอนนี้มันยังส่งได้อยู่หรือเปล่า มันแบบ มัน มันไม่หมดแล้วหรอ อันนี้ไงยังส่งได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม ให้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  โอ้เขาแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ เขามีตังค์ <laughs> เขามีตังค์อ่ะ นี่มันคนมีตังค์ นี่นี่นี่ให้คนนี้เผื่อเขาจะให้ เผื่อเขาจะแบบ ให้คืน เฮ้ย ตรงนี้ซื้อได้แล้วนี่ เนี่ยตรงนี้ซื้อได้แล้ว อุ้ยดี หกร้อย ปัง ปังหลาย ซื้อเลยดีไหม แต่เรายังไม่มีผมสีม่วงนะ แล้วก็เอาผมสีอื่นไปก่อนก็ได้ <laughs> ซื้อ ซื้อค่ะ ซื้อเลย เรียบร้อย อ่า เหลือ ยี่สิบห้า เพชรเลยทีนี้ <laughs> ชุด เราใส่ชุดเทเลทับบี้ได้แค่ตอนที่เราจะแบบขายขำเท่านั้นหรือเปล่า <laughs> เพราะเราอาจจะซื้อไม่ได้แล้ว จริงๆมันมีอีกหลายตู้นะ เราลองไปดูแฟชั่นตู้อื่นๆบ้างก็ดี นี่เรามาที่ตู้นี้ก่อนดีกว่า คือของเราเยอะมาก เราเอามารีไซเคิลซะบ้างดีกว่านะ อ่ะ งำงำงำกำลังแปรรูป ได้ถุงเท้า โอเค อ้าว level up แล้วสิบละ เย้ อ่ะ สิบเอ็ดเลยเหรอ โอ้โห แสดงว่าตู้ย่อยนี่ ตู้รีไซเคิลนี่มันแบบว่าทรงพลัง อ๋อ สองดาวกับหนึ่งดาวก็รวมกันไม่ได้นะ กระเป๋า อ๋อ ได้กระเป๋าใหม่สามดาว อืม ก็คือหนึ่งดาวมารวมกันจะเป็นสองดาว สองดาวรวมกันจะเป็นสามดาว อ๋อ เป็นจังสิ โห นี่ นี่คือของที่เรามีอยู่ สามารถเอามาย่อยได้เหมือนกันเหรอ เฮ้ย ปังเด้อ อ่ะ ลองดูหน่อยไม่เสียหาย อะไรที่คิดว่าจะเอามาย่อยได้บ้าง เริ่มจากไอ้นี้ก่อนเลย ทิชชู่ นี่ ปักสีม่วง แต่สีม่วงด้วย <laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ หูไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย นี่ นี่คือวงการปั้นหน้า นี่หน้าเรียวแล้ว <laughs> เขามาชวนเข้าแก๊งด้วยอ่ะ แก๊งอะไรเหรอ เขาแดงแก๊งเขาดำ <laughs> เออ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนด้วยเหรอ อ๋อ เพราะว่าเราต้องคีปคาไง เออ ไปก่อนนะ ได้ละคุกกี้ห้าชิ้น ใครให้เนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่เราได้กล่องนี้มา ลองเปิดดู อ่า รูป <laughs> รูปไม่ขึ้นค่ะ โอเค ขอบคุณนะ นี่เรากลับมาใส่ชุดเทเลทับบี้เหมือนเดิมละ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ ยิ้มแฉ่งก่อน <laughs> เรานี้ก็ประมาณนี้แหละนะ เออ เราก็อัพเลเวลได้ไปถึงเลเวลสิบห้าแล้ว เออ ไว้คราวหน้าเนี่ย จะมาหาอะไรทำที่ไม่ใช่การอัพเลเวล <laughs> ทำ quest อะไรแบบนี้นะ เออ ต้องไปหาก่อนว่าทำอะไรได้บ้างเนาะ เออ ทำอะไรดี แต่ว่า อ๋อ ใช่ จะมีแน่ๆเรื่องของการ อ่า แต่งห้องใหม่ เออ เพราะว่าเราเนี่ย จะใช้ห้องแบบเริ่มต้นยังไงก็ เออ แต่ต้องเก็บตังค์ก่อนไง ตอนนี้ตังค์แบบมีน้อยมากเลยนะ ตังค์ไม่พอแต่งหรอก มีตังค์แค่นี้กระติดเดียวเอง โอเค ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้จ้า เดี๋ยวเราจะไปตอบแน่นอน ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะตอบช้าไปบ้างนะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย